ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Auto Elite ครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ที่กำลังจะถูกเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก รถถังที่ได้รับการพัฒนาและออกแบบโดยประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของวงการอาวุธในประเทศไทย Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้มีความสามารถที่เหนือชั้นทั้งในด้านการป้องกันและการโจมตี มาพร้อมกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้รถถังรุ่นนี้มีความโดดเด่นไม่แพ้รถถังจากประเทศอื่นๆที่เป็นที่รู้จักในระดับโลก เริ่มต้นที่ตัวถังของ Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก ซึ่งมีการเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้วยวัสดุที่ทนทานและมีคุณสมบัติในการป้องกันที่ดีเยี่ยม ทั้งการป้องกันการโจมตีจากอาวุธระยะไกล และการป้องกันการโจมตีจากการระเบิดใกล้ตัว ถังที่มีน้ำหนักมากมายนี้ยังสามารถทนทานต่อการโจมตีจากกระสุนที่มีความแรงสูงได้อย่างดี ส่วนระบบอาวุธของ Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก นั้นมีการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนได้ไกลและมีความแม่นยำสูง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบควบคุมไฟอัตโนมัติที่ช่วยให้การโจมตีแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทันท่วงที ในเรื่องของเทคโนโลยีการติดตามเป้าหมาย Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบสอดแนมที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายที่เคลื่อนที่ในระยะไกล หรือระบบการตรวจจับความร้อนที่ช่วยให้สามารถมองเห็นเป้าหมายในสภาพแสงน้อยหรือเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังมีระบบการนำทางที่ทันสมัยที่ช่วยให้การเคลื่อนที่ในสนามรบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถคำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยและเร็วที่สุดในการเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก ในด้านนะคะองค์การป้องกัน Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบป้องกันที่พัฒนาไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นระบบการป้องกันกระสุนที่มีความทนทานสูง หรือระบบการป้องกันการโจมตีจากอาวุธเคมีและชีวภาพที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้สามารถอยู่รอดในสภาพการที่ท้าทายที่สุด อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญของ Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก คือการออกแบบให้มีความสะดวกสบายในการใช้งานของทหารที่ต้องการใช้งานรถถังในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นการปรับระบบเบาะที่นั่ง การตั้งระบบอากาศในตัวถัง หรือการติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่ช่วยให้การใช้งานรถถังมีความคล่องตัวและสะดวกสบาย ในการทดสอบล่าสุด Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต่อสู้ในสนามรบที่หลากหลาย รวมถึงการเผชิญหน้ากับรถถังศัตรูและการป้องกันจากการโจมตีทางอากาศ ซึ่งผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่า Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก สามารถป้องกันและโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการใช้งานในสนามรบ Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีจากระยะไกลหรือการป้องกันจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ในระยะใกล้ การพัฒนาในครั้งนี้ทำให้ Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก เป็นรถถังที่มีความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ รถถัง Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของความพยายามในการพัฒนากองทัพไทยให้มีความทันสมัยและมีความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างเต็มที่ โดยการพัฒนาเทคโนโลยีและอาวุธที่สามารถรับมือกับความท้าทายในโลกยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราหวังว่า Thunderclad Titan สองพันยี่สิบหก จะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทยในวงการทหารโลก และเป็นเครื่องยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนากองทัพที่มีความสามารถในการป้องกันประเทศและให้ความมั่นคงแก่ประชาชนได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีและยานยนต์ที่น่าสนใจจากช่อง Auto Elite ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า